ไปครับพิษบางคนเขา ยังติดสถานที่หรูๆนะครับ แล้วก็ติดอุปกรณ์แบบเยอะๆ อะไรต้องมี safety มีตีความอะไรปลอดภัยเบาะหนาๆเบาะเยอะๆอะไรพวกเนี้ยอ่ะแต่ถ้าเราไม่มีอ่ะ อ่าเรา มีอ่ะสมมติมีอุปกรณ์สองตัวเนี้ยอ่าโซฟาตัวเนี้ยอ่ะ เราจะทำให้เราปลอดภัยได้ไงอ่ะสมมติว่าเราไปทำ front walk back walk อ่ะ ทำ front walk back walk นะครับให้ปลอดภัย นะครับ และเป็น safety ได้ด้วย อ่ะดูนะครับ อ่ะ ปึ้งเห็นไหมครับ เตะทีละขาเป็น front walk ครับ front walk อ่าเห็นไหมลงไปปุ๊บเตะกลับมาเป็น back walk อ่าเห็นไหมครับ safety และปลอดภัยได้ด้วยอ่ะทีนี้ลองไปขาคู่ครับลองไปแบบขาคู่นะครับ ไปแบบขาคู่ ปึ้งอ่าไปไปเลย ปึ้งปุ๊บแดะลง ปึ้ง แงว อ่าปุ๊บอ่า อ่าเตะกลับฟูขาคู่ปึ้ง แดะสะโพกเห็นไหมครับ ปลอดภัยได้เหมือนกันเห็นไหมครับอ่าครับขอบคุณมากครับแค่นี้นะครับ มันอยู่ที่ครับครูผู้สอนนะครับเขามีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญนะครับ ในการคิดหาอุปกรณ์นะครับ ในให้เด็กฝึกซ้อมอย่างปลอดภัยได้นะครับ ดังนั้นนะครับในการอบรมผู้ฝึกสอนนะครับ ใน ตำราเขาเขียนไว้เลยครับโค้ชหรือผู้ฝึกสอนนะครับอ่าสำคัญที่สุดในกีฬายิมนาสติก โดยถ้ายิ่งอ่าเชี่ยวชาญมากก็ยิ่งสำคัญมากครับ <laughs> ฝากไว้นะครับผมสวัสดีครับ